ร้อยวันแรกหรือ roadmap ในการที่จะบริหารในการที่จะตามงานในการที่จะสั่งงานของรัฐบาล ในส่วนที่สามนั้นก็คือการบริหารความคาดหวังบริหารความเชื่อมั่นของพี่น้องประชาชนและนักลงทุนจากต่างประเทศ ด้วยความเข้าใจครับว่ามีข้อจำกัดทั้งในเรื่องของเวลาและมีข้อจำกัดในเรื่องของงบประมาณแผ่นดินแต่เพราะข้อจำกัดอย่างนี้ครับจึงมีความจำเป็นและเป็นที่เล็งเห็นในรัฐบาลทั่วโลกหลายรัฐบาลที่จำเป็นที่จะต้องมี roadmap ที่จำเป็นจะต้องมี hundred day agenda เพื่อที่จะสามารถที่จะขับเคลื่อนในช่วงเวลาอันยากเย็นซึ่งบ่งบอกได้ถึงวิสัยทัศน์บ่งบอกได้ถึงความมุ่งมั่นบ่งบอกได้ถึงเป้าหมายและบ่งบอกได้ถึงว่าในปีหน้าเราสามารถที่จะคาดหวังอะไรกับรัฐบาลได้บ้างนะครับสำหรับการแถลงข่าวในวันนี้จะแบ่งเป็นสามส่วนนะครับส่วนแรกจะเป็นภาพย่อย ส่วนที่สองจะเป็นภาพใหญ่ภาพย่อยและเรื่องของภาพต่อไปภายในปีหน้าใช้เวลาประมาณสามสิบนาทีครับ สำหรับภาพใหญ่ เราวิเคราะห์ผลงานของรัฐบาลในช่วงร้อยวันแรกด้วยระบบความคิดที่เป็น framework ที่ชื่อว่าห้าคิด อันที่หนึ่งคือคิดดีทำได้ก็เป็นข้อดีของรัฐบาลที่เราจะต้องแสดงความขอบคุณแล้วก็ชื่นชม ในส่วนที่สองคือคิดไปทำไปส่วนที่สามคือคิดสั้นไม่คิดยาวส่วนที่สี่คือคิดใหญ่ทำเล็กส่วนที่ห้าคือคิดอย่างทำอีกอย่าง คิดดีทำได้ผมคิดว่าคงเห็นตรงกันว่าการช่วยเหลือ พี่น้องแรงงานไทยในวิกฤตอิสราเอลฮามาสเป็นสิ่งที่รัฐบาลทำได้ดีวัคซีน เอช พี วี มะเร็งปากมดลูกกว่าหนึ่งล้านโดสรัฐบาลทำได้ดี ในเรื่องของการบริหารจัดการหนี้สินทั้งในระบบและนอกระบบผ่านการแถลงสองครั้งของนายกรัฐมนตรีคิดว่ารัฐบาลเข้าใจว่าปัญหาจริงๆคืออะไร ในส่วนที่สองคิดไปทำไปแน่นอนครับการปรับเปลี่ยนไปมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของที่มาของเงินไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีที่ใช้ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่จะได้รับผลประโยชน์จากนโยบายนี้ก็มีการปรับไปปรับมาอย่างน้อยถึงสี่ครั้งเรื่องของเงินเดือนข้าราชการเรื่องของโครงการ Land Bridge ส่วนที่สามคิดสั้นไม่คิดยาวก็คือเรื่องเกี่ยวกับค่า ใช้จ่ายของพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่าไฟ ค่าพลังงานค่าคมนาคมแล้วก็เรื่องของ รถไฟฟ้ายี่สิบบาทตลอดสายส่วนที่สี่คิดใหญ่ทำเล็กก็คือเรื่องของ การเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ซอฟต์พาวเวอร์หรือเรื่องของการบริหารการท่องเที่ยวผ่านวีซ่าฟรีและในขณะเดียวกันมีความสำคัญก็คือการลดความเหลื่อมล้ำให้กับประเทศไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ที่ดินสปก.และเรื่องค่าแรงที่เราเห็นท่านรัฐบาลที่ที่เราเห็นท่านนายกรัฐมนตรีมีข้อสั่งการลงไปเมื่อไม่ได้ตัวเลขที่ควรจะเป็นหรือไม่ได้ตัวเลขที่ได้สัญญากับพี่น้องประชาชนไว้ก็ได้มีการ แสดงออกถึงความไม่พอใจนะครับคล้ายๆกันกับเรื่องของค่าไฟที่ได้เกิดขึ้นเมื่ออาทิตย์ก่อนสองอาทิตย์ก่อน ในส่วนที่ห้าคิดอย่างทำอย่างส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับการเมืองนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของร่างรัฐธรรมนูญการทำประชามติที่มาของสสรที่มาจากการเลือกตั้ง หรือเรื่องของการปฏิรูปกองทัพตรงนี้นี่ค่อนข้างที่จะชัดเจนตั้งแต่สภาสมัยชุดที่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการยื่นกฎหมายการแก้รัฐธรรมนูญไม่ว่าจะเป็นการศึกษาในระดับระดับรัฐสภาก็เห็นว่าทางพรรคเพื่อไทยมีความคิดนะครับที่ไปในทิศทางที่สอดคล้องกันกับทางพรรคก้าวไกลแต่การกระทำตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะตรงข้ามกับสิ่งที่เคยคิดไว้นะครับในส่วนตรงนี้ผมจะไม่ลงรายละเอียดทั้งหมดนะครับผมจะเลือกที่มันเป็น top five priority นะครับที่มีผลกระทบกับการใช้ภาษีของพี่น้องประชาชนและมีผลกระทบกับความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนและชาติให้มากที่สุด ซึ่งจะประกอบไปด้วยห้าตัวอย่างดังต่อไปนี้ครับ ในเรื่องแรกครับคิดดีทำได้ สถานการณ์ความไม่สงบในอิสราเอล เราจะเห็นได้นะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วในฝั่งซ้ายที่รัฐบาลได้ทำกับสิ่งที่ ควรจะเป็นหรือสิ่งที่รัฐบาลสามารถที่จะทำได้เราต้องใช้โอกาสนี้ในการชื่นชมรัฐบาลครับแล้วก็ขอบคุณไปยังกระทรวงการต่างประเทศที่ตั้งทีมเจรจารวมไปถึงทีมทางของทางรัฐสภาที่นำโดยอาจารย์วันนอร์นะครับที่ทำให้คนที่ถูกลักพาตัวไปได้รับการปล่อยตัว ยี่สิบสาม คนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการมีการเยียวยาอนุมัติงบเยียวยาอีก ห้าหมื่น บาทต่อรายนะครับแล้วก็มีสินเชื่อเพื่อที่จะให้แรงงานไทยสามารถที่จะ คืนถิ่นได้อย่างไม่กระอักกระอ่วนใจนะครับแต่สิ่งที่ยังสำคัญที่ยังอยู่แล้วก็อยากจะฝากรัฐบาลที่ทำดีอยู่แล้วให้ทำต่อนั่นก็คือการช่วยเหลือตัวประกันที่ยังอยู่กับกลุ่มฮามาสอีกเก้าคนก็หวังว่ารัฐบาลจะไม่ลืมพวกเขานะครับรวมถึงการที่มีการอนุมัติเงินเยียวยาแล้วนะครับในการที่จะ ส่งต่อให้กับพี่น้องแรงงานที่อาจจะมีความยากลำบากในเรื่องการหมุนเงินในเรื่องของสภาพคล่องและในที่สุดก็หวังว่า สิ่งที่ได้ทำเกิดขึ้นมาแล้วนี้จะเป็นการถอดบทเรียนในกรณีที่ถ้าเกิดความรุนแรงที่เกิดขึ้นระหว่างอิสราเอลฮามาสหรือไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ไหนในโลกถ้ามีความรุนแรงแบบนี้อีกไม่ว่าจะเป็นการอพยพไม่ว่าจะเป็นการขนแรงงานกลับประเทศไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือพี่น้องแรงงานในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องค่าใช้จ่ายที่ได้ใช้ไปในการที่จะไปทำงานในประเทศต่างๆก็สามารถที่จะต่อยอดและทำเรื่องนี้ให้ดีขึ้นได้ในภายภาคหน้า ในส่วนที่สองครับ คิดไปทำไป ผมก็คิดว่า เราต้องทวนความจำนะครับให้กับพี่น้องประชาชนผ่านสื่อมวลชนอีกสักครั้งนะครับว่านโยบายนี้นี่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งเราเข้าใจครับว่าในการทำนโยบายบางครั้งมันก็จำเป็นที่จะต้องมีความยืดหยุ่นแล้วก็อาจที่จะไม่สามารถที่จะคิดครบในครั้งเดียวแต่ครั้งนี้นโยบายครั้งนี้มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง เพราะคือการใช้งบประมาณแผ่นดินที่มาจากภาษีประชาชน ไม่ว่าจะในรูปของพรบหรือในรูปของเงินกู้กว่า ห้าแสน ล้านบาท เราเห็นด้วยกับความจำเป็นในการกระตุ้นเศรษฐกิจในระยะสั้น เราเห็นด้วยกับการที่จะต้องใช้เทคโนโลยีในการทำแบบนั้น แต่งบประมาณที่ใช้จำนวนมากมายถึง ห้าแสน ล้านบาทนั้น ไม่ควรที่จะกระทบ fiscal space หรือ พื้นที่ทางการคลังในการแก้ไขปัญหาที่แท้จริงของบ้านเมือง ถ้าเรามาทวนความจำกันตามสไลด์นะครับ Digital Wallet เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอย่างน้อย สี่ ครั้งครับ แสดงให้เห็นว่าอาการนี้คือคิดไปทำไป อันที่หนึ่งคือเรื่องก่อนเลือกตั้งครับ ตอนที่เลือกตั้งเวลาที่ขึ้นเวทีดีเบตกับเพื่อนๆสื่อมวลชนที่อยู่ที่นี่ ก็จะได้รับการอธิบายครับว่าจะใช้เงินจากงบประมาณ แผ่นดิน ไม่จำเป็นต้องมีการกู้นะครับ พอเป็นรัฐบาลปุ๊บ หลังเลือกตั้งบอกว่าจะใช้งบประมาณนอกจากธนาคารออมสิน แต่หลังจากนั้นกฤษฎีกาก็บอกว่าผิดพรบออมสิน ไม่สามารถที่จะใช้เงินจากธนาคารออมสินได้ ก็เลยเป็นการเปลี่ยนครั้งที่สองครับว่าที่มาของเงินจำเป็นที่จะต้องใช้เงินจากงบผูกพัน พอต่อมาธนาคารแห่งประเทศไทยครับก็บอกว่าผิดพรบเงินตราทำให้ต้องคิดไปทำไปในครั้งที่สามครับ นั่นก็คือครั้งที่สามที่มีการแถลงออกมาว่าจะใช้เงินงบประมาณและพรบเงินกู้ ปรากฏว่าเมื่อร่างพรบงบปี หกเจ็ด ออกมาครับไม่มีโครงการ Digital Wallet อยู่ในงบประมาณปี หกเจ็ด ทำให้ต้องมีการเปลี่ยนครั้งที่สี่ครับก็คือการใช้เงินจากพรบเงินกู้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้าเราดูการเปลี่ยนครั้งที่สี่เทียบกับสิ่งที่ได้สัญญาก่อนเลือกตั้งไว้ ก็จะแตกต่างกันอย่างชัดเจน นี่คือการคิดไปทำไปแค่ที่มาของงบประมาณเท่านั้น ยังไม่ได้รวมอีกหลายเรื่อง เช่น การใช้เทคโนโลยีตอนเริ่มก่อนเลือกตั้งบอกว่าจะใช้ Super App แล้วก็ใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนพอมาตอนครั้งที่สามบอกว่าจะใช้เป็นกระเป๋าตังค์นะครับแล้วก็ใช้บล็อกเชนเป็น backup ในส่วนตอนแรกที่บอกว่าจะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจให้กับคนทั้งหมด ห้าสิบหก ล้านคน ตอนนี้เหลืออยู่ ห้าสิบ ล้านคน ตอนที่ก่อนเลือกตั้งคิดว่าจะสามารถทำได้ ตอนเดือนกุมภาพันธ์ปี หกเจ็ด ตอนนี้เริ่มที่ปีเริ่มที่เดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ตรงนี้ ก็คงจะ พอเห็นได้นะครับว่าเป็นนโยบายที่ใช้งบประมาณสูงนะครับมาจากเงินกู้ซึ่งเป็นเราและลูกหลานเราที่ต้องมาใช้ในอนาคต นะครับแล้วรวมถึง การที่จะไปเบียดบัง ส่วนของงบประมาณที่สามารถใช้แก้ปัญหาเรื่องอื่นๆในระยะยาวต่อได้แต่รัฐบาลไม่ได้คิดอย่างตกผลึกและมีการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับทำให้เกิดความสับสนในสังคมแล้วก็ในกลุ่มของตลาดทุนด้วยเช่นเดียวกันนะครับ สิ่งที่เราคาดหวังจากรัฐบาลตรงนี้ก็คือแผนสอง ในกรณีที่ Digital Wallet ไม่สามารถที่จะทำได้หรือติดปัญหาในการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจทั้งในระยะสั้นระยะกลางระยะยาวผมคิดว่ารัฐบาลในปีหน้าควรที่จะมีความชัดเจนและไม่มีการปรับเปลี่ยนอีกแล้วถ้าจะเป็น Digital Wallet แต่ถ้าไม่ได้เป็น Digital Wallet ก็ควรที่จะเกาให้ถูกที่คันและเลือกที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจในระยะสั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาคการลงทุนในอุตสาหกรรมไม่ว่าจะเป็นภาคของการลงทุนของทางรัฐบาลเองอย่าลืมนะครับว่า จี ดี พี มาจาก consumption บวก investment บวก government บวก export ลบ import ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องกระตุ้นจากทางการบริโภคอย่างเดียวนะครับ investment การลงทุนก็สำคัญเรื่องของ government expenditure หรือการลงทุนของภาครัฐก็สำคัญการบริหารเรื่องของการส่งออกในช่วงเศรษฐกิจโลกแบบนี้ก็สำคัญเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีวิธีในการกระตุ้นเศรษฐกิจได้มากกว่าสิ่งที่ทำอยู่ในกรณีที่ไม่สามารถทำได้ก็ควรที่จะมีแผนสองได้แล้วครับ ส่วนที่สามครับคิดสั้นไม่คิดยาวนะครับ สิ่งที่ เกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายของพี่น้องประชาชนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพลังงานอย่างค่าไฟแล้วก็ค่าน้ำมันหรือว่าค่าเดินทางจากการขนส่งสาธารณะทุกท่านก็คงพอที่จะจำได้ครับว่าสิ่งที่รัฐบาลได้ทำไปแล้วในระยะสั้นไม่ว่าจะเป็นการลดค่าไฟลงมาต่ำกว่าสี่บาทที่สามบาทเก้าสิบเก้าตั้งแต่เดือนกันยายนถึงเดือนธันวาคมนะครับแล้วโดยใช้วิธีการให้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแบกภาระหนี้ค่าเชื้อเพลิง ในขณะเดียวกันต่อมาเมื่อไม่นานมานี้ครับก็มีมติของคณะกรรมการพลังงานเคาะค่าไฟอยู่ที่สี่บาทหกสิบแปดนะครับของเริ่มตั้งแต่เดือนมกราเป็นต้นไปเพื่อที่จะชำระหนี้แบกไว้ในอดีตซึ่งทางนายกรัฐมนตรีก็ได้ออกมาบอกว่าสูงเกินไป และต้องการที่จะลดลงมาอยู่ที่สี่บาทยี่สิบอันนี้ก็แสดงให้เห็นได้ครับว่า หลายครั้งที่นายกรัฐมนตรีมีข้อสั่งการ ในการประชุมครม.แต่ไม่ได้มีการตามงานต่อว่าในการที่จะให้ลดให้ได้ถึงราคาที่เป้าหมายนั้นต้องทำอย่างไรบ้างและให้ข้าราชการทำอย่างไรบ้าง ในส่วนของสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วสำหรับค่าโดยสารครับก็คือรถไฟฟ้ายี่สิบบาทตลอดสายสำหรับโครงการรถไฟสายสีม่วงและก็สายสีแดงครับโดยประชาชนที่ได้รับผลประโยชน์ประมาณ แปดหมื่น คนหรือประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้ใช้รถไฟฟ้าทั้งหมด ตรงนี้นี่ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแต่สิ่งที่ควรจะเป็นหรือสิ่งที่เราคาดหวังจากรัฐบาลก็คืออันที่หนึ่งนะครับคือการ พูดถึงการปรับโครงสร้างราคาก๊าซธรรมชาติ ระหว่างโรงงานไฟฟ้าและโรงงานปิโตรเคมี หรือที่เรียกว่า pool gas ถ้าเราสามารถที่จะหาค่าเฉลี่ย หรือเอาแก๊สที่ถูกกว่าให้โรงงานไฟฟ้าได้ใช้ให้กับประชาชน ก็จะสามารถลดค่าไฟลงได้ เจ็ดสิบ สตางค์รวมถึงการเจรจากับ ผู้ให้ประกอบการผู้ประกอบการรายใหญ่ ถึงค่าพร้อมจ่ายที่เกิดขึ้นนะครับในในเมื่อไม่มีการดำเนินการในการผลิตไฟพี่น้องประชาชนก็ยังจะต้องจ่าย ค่าพร้อมจ่ายอยู่ประมาณ สิบห้า สตางค์ตรงนี้เนี่ยก็จะสามารถที่จะแก้ปัญหาจากคิดสั้นไม่ได้คิดยาวมาแก้ปัญหาในระยะยาว แล้วก็จะทำให้ภาระค่าไฟของพี่น้องประชาชนเนี่ยลดลงได้ ในขณะเดียวกันปีหน้ารัฐบาลก็ควรที่จะประกาศครับว่าการอนุญาตให้กับ โรงงานไฟฟ้าขนาดใหญ่ ในการผลิตกำลังไฟสำรองทั้งๆที่ไม่มีความจำเป็นไม่ควรจะเกิดขึ้นในปีหน้า และควรที่จะกระจายโอกาสในการทำพลังงานสะอาดผ่าน การใช้โซลาร์เซลล์มากขึ้น ตรงนี้ก็น่าจะเป็นผลดีกับค่าไฟในระยะยาว ในส่วนของ ค่าโดยสารครับ สิ่งที่สำคัญนะครับที่เป็น pain point ของระบบขนส่งของพี่น้องประชาชน จริง ๆ แล้วไม่ได้อยู่แค่ในรถไฟ ถ้าเรามองภาพใหญ่ คนส่วนใหญ่จำนวนมากก็ยังใช้รถขนส่งมวลชน ใช้รถเมล์ใช้เรือ การที่จะทำให้การขนส่ง สาธารณะมีความสะดวกนะครับ การพัฒนาแบบตั๋วร่วมก็เป็นสิ่งที่น่าที่จะเป็นการคิดยาวนะครับ แล้วก็แก้ปัญหาให้คนกลับมาใช้ขนส่งสาธารณะมากขึ้นนะครับ แต่ถ้าจะมองในแง่ของแค่รถไฟเพียงอย่างเดียวนะครับ สิ่งที่รัฐบาลจะเกาแล้วถูกที่คันก็คือรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน สายสีเขียว แล้วก็ Airport Rail Link นะครับที่ มีผู้ โดยสารและผู้ใช้งานจำนวนมากกว่าสิ่งที่รัฐบาลได้ทำไปแล้วนะครับ ในส่วนที่ สี่ ครับ คือการคิดใหญ่แต่ทำเล็กนะครับ นั่นก็คือเรื่องของนโยบาย Soft Power ซึ่งมีความสำคัญในการเพิ่มความคิดสร้างสรรค์ และก็เพิ่มความสามารถในการแข่งขันของเศรษฐกิจไทยเป็นอย่างยิ่งนะครับ สิ่งที่ได้เกิดขึ้นแล้วครับก็คือการตั้งคณะกรรมการ Soft Power การเคาะงบประมาณ ห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ ล้านบาท สนับสนุน สิบเอ็ด อุตสาหกรรม การเสนอตั้งทักก้า การเสนอตั้งศูนย์บ่มเพาะ Upskill Reskill สำหรับแรงงาน ยี่สิบ ล้านคนภายใน สี่ ปี โดยที่มีเป้าหมายปีแรกที่ หนึ่ง ล้านคน และการทำ Festival เอ่อ Winter Festival และสงกรานต์ตลอดเมษายนที่ผ่านมา ซึ่ง ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ แล้วก็มีความคล้ายคลึงกันกับทาง สิ่งที่พรรคก้าวไกลเคยเสนอไว้นะครับแต่ว่าในมุมมองในสิ่งที่ควรจะเป็นโดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่ทางรัฐบาลได้เคยสัญญาไว้กับอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ก็คือการเพิ่มเสรีภาพในการสร้างคอนเทนต์สร้างสรรค์นะครับก็คือการเสนอแก้พรบภาพยนตร์และวิดีทัศน์เพิ่มเสรีภาพในการสร้างสรรค์พลังงานที่ผลงานที่รัฐบาลเคยสัญญาไว้ว่าจะทำในร้อยวันแรกที่เป็นรัฐบาลนะครับ การเสนอการตั้งทักก้าถ้าต้องการที่จะทำจริงๆยกตัวอย่างจากสิ่งที่รัฐบาลเกาหลีทำกับคอกก้าก็คือคอกก้ามีความจำเป็นที่จะต้องตั้งด้วยการพรบ คงไม่ได้เป็นแค่การพูดถึงว่าจะตั้งสถาบันทักก้าเกิดขึ้นแต่ควรที่จะใช้เวลาร้อยวันแรกนี้ในการยื่นพรบการตั้งทักก้าเพื่อที่จะได้เห็นภาพให้ชัดครับว่าการบริหารจัดการสถาบันอันใหม่นี้มีอำนาจรองรับและสามารถที่จะให้คนที่อยู่ในอุตสาหกรรมสร้างสรรค์และเคยใช้บริการอย่าง ที ซี ดี ซี อย่าง ซี อี เอ อย่าง โอ เค เอ็ม ดี อย่าง ที เค Park ได้เข้าใจว่า ทักค่ากับสิ่งที่เรามีอยู่ในการบริหารจัดการเศรษฐกิจสร้างสรรค์แล้วจะทำอย่างไรต่อไปนะครับ ร้อยวันแรกในการแก้กฎหมายอาจจะใช้เวลานานครับถึงแม้ว่าจะเสนอเข้าไปได้เพื่อที่จะให้ประชาชนได้เห็นภาพว่าความตั้งใจของการทำงานของรัฐบาลจะเป็นอย่างไรแต่ยังไงก็ดีครับยังมีกฎกระทรวงยังมีระเบียบยังมีประกาศในระดับกระทรวงที่สามารถที่จะเสนอเพื่อที่จะลดขั้นตอน การขออนุญาตกองถ่ายหรือว่าในการจัด festival ได้ซึ่งสามารถทำได้โดยอำนาจของครม.อำนาจของรัฐมนตรีก็เป็น quick win ที่เราอยากจะเห็นการดำเนินงานของรัฐบาลนะครับรวมถึงการสนับสนุนการรวมตัวของแรงงานฟรีแลนซ์ที่อยู่ในอุตสาหกรรมสร้างสรรค์หรือแม้แต่กระทั่งในเชิงของพี่ๆนักข่าวเองนะครับที่พรบแรงงานของเราได้เสนอเข้าไปสู่สภานะครับถ้า ได้มีการพิจารณาตรงนี้ก็จะทำให้ช่างกล้องก็ดีให้ช่างวิดีโอก็ดีให้คนที่ตัดต่อก็ดีที่ที่ส่วนใหญ่แล้วเป็นฟรีแลนซ์เนี่ยก็สามารถที่จะรวมตัวกันและเรียกร้องสวัสดิการเพื่อที่ให้เขามีแรงผลักดันในการสร้างผลงานที่สร้างสรรค์ต่อไป เอ่อเรื่องของอุตสาหกรรม สิบเอ็ด อุตสาหกรรมที่รัฐบาลได้พูดไว้ food หรืออาหารเครื่องดื่มก็เป็นหนึ่งในนั้นผมคิดว่าสิ่งหนึ่งที่เป็น Quick Win และรัฐมนตรีกระทรวงการคลังสามารถทำได้เลยก็คือการแก้กฎ กฎกระทรวงของสุราก้าวหน้านะครับแก้กฎหมายแค่ว่าการผลิตแอลกอฮอล์นั้นไม่สามารถที่จะใช้กฎหมายในการกีดกันด้วย เงินทุนหรือจำนวนผู้ผลิตหรือจำนวนแรงม้าก็จะสามารถที่จะทำให้ผู้ประกอบการที่มีเรื่องเล่าที่มีความคิดสร้างสรรค์ที่มีภูมิปัญญาที่มีดีไซน์สามารถที่จะเข้าสู่อุตสาหกรรมนี้โดยไม่ต้องใช้งบประมาณเลยสุดท้ายก็คือสิ่งที่เกาหลีได้ทำครับในช่วงแรกของการสร้าง K-Wave ของเขาก็คือคูปองเปิดโลก สองพัน บาทกระตุ้นอุปสงค์ของอุตสาหกรรมภาพยนตร์ดนตรีหนังสือพิพิธภัณฑ์ได้ทันที รวมถึงอีกข้อเสนอหนึ่งที่ได้ยินมาจากการเดินทางไปเกาหลีของผมก็คือการเพิ่มรอบฉายของภาพยนตร์ไทย เท่าที่ได้รับข้อมูลมาจากคอกก้าก็คือสามารถที่จะเพิ่มรอบฉายของหนังไทย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรอบฉาย ที่อยู่ในโรงหนังทั้งหมดก็สามารถที่จะเพิ่มทั้งในแง่ของอุปทานอุปสงค์ของอุตสาหกรรมนี้ได้โดยเร็วนะครับในร้อยวันแรกเช่นเดียวกัน สุดท้ายคือเรื่องของคิดอย่างทำอย่าง เป็นเรื่องเกี่ยวกับการบริหารเรื่องของการเมืองนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วครับในการแก้รัฐธรรมนูญก็คือการตั้งคณะกรรมการศึกษาแนวทางในการทำประชามติ แล้วก็จากการศึกษานี้ก็ยังไม่มีความชัดเจนว่าจะทำประชามติกี่รอบและคำถามจะเป็นอย่างไร แล้วก็ยังไม่มีความชัดเจนว่าจะมีสสรที่มาจากการเลือกตั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือไม่ ซึ่งตรงนี้นี่ก็ต้องบอกกับเพื่อนๆสื่อมวลชนว่าเป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์พอสมควร เพราะในการทำงานร่วมกันในฐานะฝ่ายค้านร่วมระหว่างทางพรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกล ไม่ว่าจะเป็นการแก้รัฐธรรมนูญในอดีตที่ผ่านมาก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนว่าเราเห็นตรงกัน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะเป็นที่มาของสสรไม่ว่าจะเป็นการทำประชามติ แน่นอนว่าอาจจะมี ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่อาจจะเห็นต่างกันมากในเรื่องของหมวดหมู่ในการแก้รัฐธรรมนูญ แต่พอการเข้าสู่อำนาจของรัฐบาลปัจจุบันเข้ากับขั้วตรงข้ามที่ไม่ต้องการเห็นการแก้รัฐธรรมนูญที่ไม่ต้องการเห็นการปฏิรูปกองทัพ ก็เกิดความ ไม่ชัดเจนเกิดความคิดอย่างทำอย่างเกิดขึ้นนะครับในขณะที่สิ่งที่ควรจะเป็นนั้นค่อนข้างที่จะชัดเจนว่าเรา พอที่จะ เห็นความชัดเจนจากการศึกษาในรัฐสภาครั้งที่แล้วนะครับและการพูดคุยจากการดีเบตในการสัญญาประชาคมกับพี่น้องประชาชนผ่านการหาเสียงไปว่าการทำประชามตินั้นควรที่จะมี สองคำถามนะครับก็คือถามเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญทั้งฉบับโดยสสรหรือไม่สองสสรควรมาจากการเลือกตั้งทั้งหมดหรือไม่สามสสรควรมีอำนาจพิจารณาแก้ร่างรัฐธรรมนูญทุกหมวดหรือไม่ เสร็จแล้วเนี่ยก็จะสามารถที่จะทำให้การรักษาสัญญาอย่างที่เคยคิดไว้ ว่าการแก้รัฐธรรมนูญของประเทศในการที่จะเป็นกฎหมายสูงสุดเพื่อให้เกิดความยุติธรรมเพื่อให้เกิดการเข้าถึงอำนาจอย่างตรงไปตรงมานั้นเกิดขึ้นได้หรืออย่างไรนะครับอันนี้ก็คงจะเป็นสรุปของภาพย่อยนะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับสิ่งที่ควรจะเป็น สิ่งที่เป็น as is กับสิ่งที่เป็น should be นั้นแตกต่างอย่างไรในการบริหารราชการแผ่นดินของรัฐบาลในหนึ่งร้อยวันแรกส่วนที่สามส่วนสุดท้ายครับก็คือการพูดถึงภาพต่อไปในปีหน้าของรัฐบาลในเรื่องของความคาดหวังที่สะท้อนมาจากพี่น้องประชาชน เราหวังอย่างนี้ครับสั้นๆว่าการบริหาร ภายในปีหน้าที่จะมีปัญหาเศรษฐกิจมีปัญหาสังคม มีเรื่องใหญ่ๆที่เป็นเรื่องร้อนๆที่รัฐบาลจะต้องแก้ไขไม่ว่าจะเป็นเรื่องการ ลงทุนในเมกะโปรเจกต์อย่าง Land Bridge ซึ่งเข้าใจว่าตอนนี้ท่านนายกอยู่ที่ญี่ปุ่นก็กำลังพยายามที่จะอธิบายเรื่องนี้ให้กับนักลงทุนในต่างประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการปฏิรูปการศึกษา ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องเกี่ยวกับภัยแล้งที่ปีหน้าน่าจะหนักเป็นประวัติการเราต้องการเห็น roadmap หนึ่งปี ต้องการเห็น roadmap หนึ่งปีว่าวิสัยทัศน์คืออะไรเป้าหมายคืออะไรแผนในการปฏิบัติการคืออะไรและแผนที่ดีก็คือ roadmap ที่ดีก็คือการที่จะมี แผนที่ชัดเจนในการทำงานทำให้ประชาชนสามารถติดตามได้การให้พี่น้องสื่อมวลชนสามารถตามผลงานได้การมีเป้า เค พี ไอ ที่ชัดเจนอย่างที่นายกเคยได้เสนอในสภาไว้ครั้งหนึ่งหรือสัญญาไว้ในสภาครั้งหนึ่งนะครับตอนที่มีการแถลงนโยบาย เมื่อฝ่ายค้านได้ถามถึง ผลลัพธ์เมื่อได้ถามถึงเป้าหมายเมื่อได้ถามถึงความคาดหวังว่าจะได้เห็นเรื่องพวกนี้เท่าไหร่ นายกรัฐมนตรีก็บอกว่าจะให้แต่ละกระทรวงไปทำแผนมาซึ่งแผนเหล่านั้นเราก็ได้เห็นแล้วนะครับควรคงจะมีการแถลงอีกครั้งหนึ่งว่าไม่ได้มีความชัดเจนอย่างที่ นายกรัฐมนตรีได้สัญญาไว้นะครับในส่วนที่สองก็คือการทำกระบวนการทำงานที่เป็นมืออาชีพในการผลักดันนะครับว่าจะมีเป้าหมายอย่างไรและมีการกระบวนการที่จะไปถึงเป้าหมายนั้นอย่างไร การทำงานของรัฐบาลผสมนะครับที่ต้องทำงานให้เป็นเอกภาพมากกว่านี้นะครับแล้วก็การศึกษาโครงการสำคัญสำคัญอย่างละเอียดอย่างเช่นเมกะโปรเจกต์อย่าง Land Bridge เป็นต้นนะครับถ้ามีความชัดเจน และมีระยะเวลาที่ชัดเจนก็มั่นใจว่าจะทำให้การบริหารราชการแผ่นดินของรัฐบาลในปีหน้านะครับมีความ เอ่อ เรียกสามารถที่จะ เรียกความเชื่อมั่นนะครับแล้วก็โชว์ความมุ่งมั่นให้กับประชาชนว่ามีความตั้งใจที่จะรักษาสัญญาที่มีให้ไว้กับประชาชนตอนหาเสียงรวมถึงสามารถที่จะบริหารได้ดีขึ้นและสุดท้ายก็คงจะ สามารถที่จะเรียกความเชื่อมั่นจากทางประชาชนทั้งในประเทศและนอกประเทศได้ไม่มากก็น้อยครับ สำหรับการแถลงนะครับทั้งภาพใหญ่ภาพย่อยและภาพต่อไปในปีหน้าของรัฐบาลก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับในส่วนสำคัญสำคัญต่างๆพรรคก้าวไกลมี Policy Watch อยู่แล้วในแต่ละเรื่องนะครับซึ่งทำไปแล้วทั้งหมด สิบเอ็ด ครั้งในปีหน้าก็จะมี การพูดถึงแต่ละนโยบายในการลงรายละเอียดให้พี่น้องประชาชนและพี่น้องสื่อมวลชนได้มีโอกาสติดตามในอนาคตครับขอบคุณมากครับ เลยครับสำหรับคนที่มีคำถาม ตอนแรกตอนคนที่ทำสไลด์มาเขียนว่าประเมิน ผมก็บอกว่าเราประเมินไม่ได้ เป็นวิเคราะห์ อย่างที่บอกว่าพอคุณไม่มี road map ออกมาชัดเจนให้ดูเนี่ย ก็เลยไม่รู้ว่าตั้งใจที่จะทำอะไร แล้วก็ไม่สามารถที่จะประเมินให้มาเป็นเกรดได้ว่าต้องการที่จะทำอะไรทำได้อย่างมากก็คือแค่การวิเคราะห์ แล้วการวิเคราะห์ก็คือวิเคราะห์อย่างฝ่ายค้านเชิงรุกวิเคราะห์อย่างสร้างสรรค์ โดยแสดงให้เห็นว่ามีข้อดีอยู่หลายข้ออยู่เหมือนกันนะครับว่าสิ่งที่สามารถที่จะทำได้ดี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการช่วยเหลือผู้ถูกลักพาตัว หรือว่าเรื่องของวัคซีน เอช พี วี ของกระทรวงสาธารณสุข แต่ที่เหลือเนี่ยก็คิดว่ามีความจำเป็นที่จะต้องปรับปรุง และที่แยกออกมาเป็นหลายหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นคิดสั้นไม่คิดยาว คิดไปทำไปคิดใหญ่ทำเล็กเนี่ยก็โดยเนื้อหาถ้าเปิดใจฟังก็จะเห็นว่าโอเคคิดสั้นโอเคแล้วที่เหลือต้องไปคิดยาวต่อ อันนี้ทำไว้ใหญ่แต่เริ่มต้นอาจจะผิดทิศผิดทางก็น่าจะไปทำให้ปีหน้าเนี่ยให้ทิศทางในการบริหารเข้ารูปเข้ารอยมากกว่านี้ ก็คงจะตอบว่าครั้งนี้คือการวิเคราะห์ไม่ได้เป็นการประเมิน แล้วก็คงไม่ได้ให้เกรดแต่อย่างใดครับ